สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับในตอนนี้ หลังจากที่ได้ทำ หัวตัด หญ้านะครับ เป็นแบบ หัวเดียวนะครับ เป็นใบสลัด นะครับ ใบสลัดหัวเดียว หน้างานกว้างประมาณ 85 เซนนะครับ มาติดตั้งไว้กับตัวรถก็ ยึดกับตัวรถ เป็นการยึดติดยึดแน่นนะครับ ไม่สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ก็คือใช้การปรับความสูงด้วยการยกรถขึ้นลงทั้งคันนะครับ ก็มาดูการ หลักการการขับเคลื่อนกันนะครับ การขับชุดใบตัดนะครับ เริ่มจากใช้สายพานนะครับ ขับจากเครื่องยนต์ มาเข้ามูเล่ครับ แล้วก็มาเข้าชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ แบบ3ทางนะครับ ชุดเกียร์เป็นแบบ3ทาง แล้วก็ ลงไปขับ ชุด มันจะได้เป็นมุม 90 องศานะครับ เพื่อเปลี่ยนแนวแกนจากแนวนอนเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็มาขับ ตัว หัวตัดนะครับ ที่ต่อแยกเพราะว่าจะได้ มันจะได้ลดภาระของหัวเกียร์ลงนะครับ เกิดการกระแทกอะไรพวกนี้ครับ สายพานมันจะช่วย ซับแรงกระแทกได้นะครับ แล้วก็ ออกแบบให้หัวเกียร์ ให้หัวตัดหญ้า มีขนาดลูกปืนที่ใหญ่นะครับ เพื่อจะได้ทนต่อการ กระแทกนะครับ ในกรณีที่ว่า ชนขอนชนอะไรพวกนี้ ในกรณีที่ เราไม่ได้ทันระวังนะครับ มันก็จะได้ช่วยยืดอายุการใช้งานของ ชุดหัวตัดหญ้า ได้นะครับ หัวเกียร์ชุดนี้ก็จะเป็นหัวเกียร์แบบ3ทาง ครับ ถ้าเกิดไงเดี๋ยวลองไปดูการใช้งานกันนะครับ ว่าใส่สายพานแค่เส้นเดียวก่อนนะครับ เพราะเผื่ออัตราทดมีปัญหามันต้องปรับเปลี่ยน ขนาดของมูเล่ใหม่ นะครับ ครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองตัดหญ้าบริเวณนี้ดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ ขนาดไหนนะครับ ส่วนหญ้าบริเวณนี้มันก็ไม่รกมากนะครับ มีกิ่งไม้อยู่บ้าง เล็กน้อยนะครับ ลองดูว่ามันจะใช้งานได้ดีไหมนะครับสำหรับ การอัตราทดของ ชุดขับ ของตัวใบตัดหญ้านะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณความเร็วรอบก็คงจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 กว่ารอบนะครับสำหรับอัตราทดชุดนี้นะครับ ที่รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ 3,000 นิดๆนะ ครับก็เสร็จกันไปนะครับสำหรับการลอง ตัดหญ้า ดูนะครับ ก็คราวนี้ก็มันก็เตี้ย พอสมควรนะครับ ก็ถือว่า ตัดหญ้าได้ดีนะครับกับ เครื่อง15แรงนะครับเครื่องเบนซิน15แรง ก็พื้นที่ก็ ไม่ถือว่าเป็นหลุมเป็นบ่อมากนักนะครับ ก็ยังต้องค่อยๆลองดูอยู่ตอนนี้มันตัดโดนลากยางไปนะครับ ดูมันจะเตี้ยไปเพราะมันก็คือ ความสูงมันคงที่แต่บางทีเกิดในกรณีที่ล้อมันตกหลุมอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ ใบตัดมันเตี้ยลงนะครับก็ ถ้าเกิดพื้นที่ที่มัน ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ก็ต้องอาจจะต้องยกรถให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับในกรณีที่ ตอนตัดหญ้าจริงๆนะฮะ สำหรับคันนี้ก็ยังมีงาน เก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็งานบอดี้ งานฝาครอบอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดตอนเสร็จเรียบร้อยยังไง ค่อยเอามาให้ชมอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ